โอเคครับ หัวข้อนี้ก็คือทฤษฎีบทหลักมูลของ CALCULUS นะครับ อ่า โอเค พี่ขอพูดก่อนว่าหัวข้อนี้น่ะ ถ้าน้องได้เรียนกับอาจารย์ในคลาสเนี่ย อาจารย์เขาจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะ แต่พี่จะขออธิบายสั้นๆ และเน้นการใช้งานเลยนะครับผม ไม่ขอลงลึกด้านด้านทฤษฎีด้านนิยามนะครับ ขอดูแบบสั้นๆ และเน้นการใช้งานมากกว่านะครับผม โอเคครับ เรามาดูอ่านกันคร่าวๆนะครับ ทฤษฎีเนี่ยมันบอกว่า กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด a ปิด b แล้วจะได้ว่า อนุพันธ์ของตัวเนี้ย เท่ากับ f(x) สำหรับทุกค่า x ที่ x เป็นสมาชิกช่วงเปิด a เปิด b วิธีสังเกตเลยนะ อันดับแรกนะครับ ตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยไม่ใช่ตัวแปร x ใช่ไหม ตัวที่อยู่ข้างในต้องเป็นตัวแปรอื่น ตัวเป็นตัวแปร t หรือเป็นตัวแปรอะไรก็ได้ครับ เป็นฟังก์ชันของตัวขึ้นอยู่กับตัวแปรอื่นที่ไม่ใช่ตัวแปร x เนาะ แล้วก็อย่าแล้วก็เป็น dt ด้วยนะแบบนี้ อ่ะ ข้อสังเกตแรกนะครับ คือตัวนี้ พี่จะพาดูทีละอันนะ มันต้องไม่ใช่ตัวแปร x ข้อสังเกตที่สองคือขอบเขตล่างเนี่ย เป็นตัวเลขเห็นไหมขอบเขตล่างเนี่ยมันคือตัวเลขนะ ขอบเขตล่างเนี่ยเป็นตัวเลข ส่วนขอบเขตบนเนี่ย ขอบเขตบนเนี่ยครับ เป็นตัวแปรเนาะ เป็นตัวแปร และจากทฤษฎีบทเนี่ย ก็จะบอกว่าไอ้ตัวซ้ายของเราเนี่ย เท่ากับฟังก์ชัน f(x นั่นเอง ก็คือฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับ ขอบเขตบนใช่ไหม ข้างในเหมือนจะเป็น ft dt ก็จริง แต่สรุปแล้วโดยทฤษฎีเราเนี่ยตอบว่า f(x นะครับ x เนี่ยก็มาจากตัวขอบเขตบน โอเคนะครับ อันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูโจทย์จริงกันดีกว่าเนาะ จำภาพไว้ดีนะ เงื่อนไขมีประมาณสามข้อนะครับ ข้างในเนี่ยไม่ใช่ตัวแปร x นะ ขอบเขตล่างเป็นตัวเลข ขอบเขตบนเป็นตัวแปร เวลาตอบเนี่ยให้ตอบฟังก์ชันของตัวแปรที่เป็นขอบเขตบนเนาะ อย่าลืมนะว่าต้องมีอินทิเกรตแล้วก็มีอนุพันธ์ด้วยนะครับโอเคไหมอนุพันธ์อยู่นอกสุดนะ อนุพันธ์อยู่นอกสุด แล้วข้างในเป็นอินทิเกรต นี่ก็คือทฤษฎีบทหลักมูลของ CALCULUS นะครับ ทีนี้มันก็จะมีหลายรูปแบบครับเรามาดูรูปแบบพิเศษที่หนึ่งนะครับ ในกรณีที่ขอบเขตล่างเป็นตัวเลขอ่าขอบเขตล่างเป็นตัวเลข แต่ขอบเขตข้างบนเนี่ยมันเป็น u ซึ่งเป็นฟังก์ชันของ x ก็คือข้างบนนะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x อย่างเช่น u เนี่ยอาจจะเป็น x กำลังสามก็ได้ หรือว่า u เนี่ยอาจจะเป็น ห้า x กำลังสี่บวก หก x กำลังแปดแบบนี้ก็ได้ โอเคไหม เป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x นะ จากตัวทฤษฎีของเราเนี่ยมันขอแค่ขอบเขตบนเป็นตัวแปร x นะ แต่รูปแบบพิเศษที่หนึ่งเนี่ยคือขอบเขตบนนะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x เวลาทำเนี่ยมันก็ตอบเหมือนกันครับ มันก็จะตอบเป็น ฟังก์ชันของ u เลย ก็สมมุตินะ สมมติว่า ft ของพี่เนี่ยมันคือ ห้ากำลัง ห้ากำลัง t อย่างเงี้ย แล้วพี่ให้ u U นะตรงเนี้ย คือ x กำลังสาม สุดท้ายแล้วไอ้ตรง fu ของพี่เนี่ยก็จะตอบอะไรครับ ก็จะตอบห้ากำลัง x กำลังสามแบบนี้ โอเคไหม ทันไหมทันไหมสมมติว่า ft ตรงเนี้ยมันคือห้ากำลัง t นะครับ และ u ของพี่ตรงเนี้ยมันคือ x กำลังสาม พอเราใช้ทฤษฎีบทหลักมูลแล้วเนี่ย มันก็จะตอบห้ากำลัง x กำลังสามแล้วก็คือเอาตัวเนี้ยไปแทนเข้าไปตรง t ตู้มโอเคไหมครับ แต่พอแทนไปแล้วเนี่ยเราต้องคูณด้วยอนุพันธ์ของมันด้วยเนาะ ก็คือคูณด้วยอนุพันธ์ของ u ด้วย ก็คือคูณด้วย สาม x กำลังสองนั่นเอง อารมณ์มันจะเหมือน diff ไส้เลยโอเคไหม ถ้าใครจำเรื่องบทสองได้เนี่ย เวลาเรา diff ตัวแปร diff ฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x อย่างเงี้ย เราก็อย่าลืม diff ไส้ของมันด้วย อันนี้ก็เหมือนกัน ก็เหมือนการ diff ไส้เลย ก็คือคูณด้วย สาม x กำลังสอง โอเคไหม ก็ประมาณนี้นะ ไม่ยากนะ ก็แค่แทนเข้าไป เอาแทนเข้าไป แล้วก็คูณด้วย diff ไส้จำนี้แล้วกัน แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ไส้อ่า ง่ายไหม ต่อไปมาดูรูปแบบที่พิเศษที่สองพี่ขอเลื่อนนะ รูปแบบพิเศษที่สองเนี่ย เหมือนรูปแบบแรกเลยครับ แค่มันสลับกัน แค่มันตัวเลขอยู่ข้างบน ตัวฟังก์ชันอยู่ข้างล่างเห็นไหม ตัวเลขมาอยู่ข้างบน ฟังก์ชันอยู่ข้างล่าง เราก็ใช้สมบัติของอินทิกรัลจำกัดเขต เราสามารถสลับขอบเขตบนกับขอบเขตล่างได้ แต่อย่าลืมเติมเครื่องหมายลบนะครับ อย่างอันเนี้ย เราก็สลับขอบเขตบนขอบเขตล่างได้ครับ แล้วก็เติมเครื่องหมายลบเข้าไป แค่นี้เองครับ ที่เหลือก็ทำกระบวนการเดิมเลย มันก็จะออกมาในหน้าตาติดลบนั่นเอง รูปแบบพิเศษที่หนึ่งกับรูปแบบพิเศษที่สองเนี่ยคล้ายกันโอเคไหม มีหลักการเดียวกัน ทีนี้เราจะมาดูรูปแบบพิเศษที่สาม ซึ่งเป็นรูปแบบที่เขานิยมออกข้อสอบกันเพราะมันยากครับ พี่ขอเลื่อนนะ รูปแบบพิเศษที่สามนะครับ บอกว่า ในกรณีที่ทั้งขอบเขตบนและขอบเขตล่างเนี่ยเป็นฟังก์ชัน อ่า ขอบเขตบนและขอบเขตล่างเป็นฟังก์ชันนะครับ โอเคไหม ก็คือเหมือนเมื่อกี้เลย ข้างบนข้างล่างเนี่ยต่างเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x ทั้งคู่ อ่า เราสามารถใช้สมบัติของอินทิกรัลจำกัดเขต โดยการแบ่งเป็นสองอินทิเกรตที่ตำแหน่งค่าคงที่ a สักค่าหนึ่ง เรามาโฟกัสคำว่าค่าคงที่ a สักค่าหนึ่ง ก็คือตัวเลขนั่นแหละ โอเคไหม ถ้าใครจำสมบัติของอินทิกรัลจำกัดเขตได้เนี่ย เราสามารถแบ่งการอินทิเกรตได้ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะใช้สมบัตินั้นนั่นแหละครับ แต่นี้เราก็สมมติตัวเลขสักตัวเลขหนึ่ง โอเคไหมครับ ค่าคงที่ a สักค่าหนึ่งนะ แต่ต้องเป็นค่าคงที่ที่ทำให้ f หาค่าด้วยนะ เป็นค่าคงที่ที่ทำให้ f หาค่าด้วยนะครับ หาค่าได้ก็คือตัว a เนี่ยมันต้องเป็นต้องอยู่ในโดเมนของ f โอเคไหมครับ ตัว a เนี่ยมันต้องอยู่ในโดเมนด้วยนะ มันถึงจะหาค่าได้ และเราก็สามารถใช้ทฤษฎีบทหลักมูลแคลคูลัสดังนี้ อ่า เดี๋ยวพี่จะค่อยๆพาดูนะครับ อันดับแรกเนี่ยจะเห็นว่าขอบเขตล่างขอบเขตบนเนี่ย มันเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นอยู่กับตัวแปร x นะ เราใช้ สมบัติของอินทิกรัลจำกัดเขตแยกออกมาก่อน ก็คือแยกจาก u ไปถึงตัวเลขสักตัวเลขหนึ่ง แล้วก็แยกจากตัวเลขตัวเลขสักเลขหนึ่งไปถึง v โอเคไหม ถ้าใครงงตรงนี้กลับไปทวนอินทิกรัลจำกัดเขตนะครับ สมบัติของมัน พอแยกได้แบบแล้วเนี่ย มันตัวขวาของเราเนี่ยมันเข้าฟอร์ม มันเข้าฟอร์มของเราแล้วครับ ก็คือขอข้างล่าง ข้างล่างเป็นตัวเลข ข้างบนเป็นฟังก์ชัน ตัวขวามันเข้าฟอร์มของเราแล้ว แต่ตัวซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าข้างบนเป็นตัวเลข ข้างล่างเป็นฟังก์ชัน เราต้องสลับขอบเขตอีกรอบนึงก่อน เราสลับขอบเขตอีกรอบนึงก่อน ก็จะสลับแล้วก็ติดลบครับ มันก็เลยมาอยู่เป็นตัวนี้ โอเคไหม พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลต่อไปเลยเนาะ ก็เหมือน มันก็คือมันก็จะย้อนไปรูปแบบที่หนึ่งโอเคไหมครับ ก็คือแทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ไส้ แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ไส้โอเคไหม เอาฟังก์ชัน v เนี่ยแทนเข้าไปตรง ft แล้วก็คูณด้วย diff ไส้ของมัน เอาฟังก์ชัน u แทนเข้าไป ft แล้วคูณด้วย diff ไส้ของมัน อย่าลืมว่าตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบนะ เวลาจะใช้รูปแบบพิเศษที่สามเนี่ย ตรงกลางเป็นเครื่องหมายลบนะครับ โอเค อันนี้ก็คือคำอธิบายคร่าวๆนะครับ ถ้าใครยังงงเนี่ย ลองค่อยๆดูช้าๆไปนะ ค่อยๆไปตามนะ ทีนี้มันก็จะมีวิธีการเขียนแสดงวิธีทำอยู่นะครับ ก็คือเราต้องเขียนตามลำดับขั้นนี้เลยนะ แต่ถ้าแบบเป็นโจทย์ที่ไม่แสดงวิธีทำนะ ให้ตอบเลยเนี่ย น้องลัดมาเลยนะครับ น้องลัดมาเลย ลัดโดยใช้ตอบข้างล่างตัวนี้เลยนะครับ โอเคไหม ถ้าข้อไหนมันไม่แสดงวิธีทำเนี่ย ให้เราลัดมาตอบตรงนี้เลยนะ ก็คือให้ตอบแทนเข้าไปแล้วคูณ diff ไส้ ลบกับแทนเข้าไปแล้วคูณ diff ไส้เลยนะ โอเคไหม เดี๋ยวเราไปดูตัวโจทย์กัน ตัวโจทย์เนี่ยพี่จะแสดงทั้งสองอย่างนะ ทั้งที่เป็นแบบเขียนแสดงวิธีทำกับเขียนแบบเขียนตอบเลย คือแบบอาจารย์เว้นให้เติมคำตอบก็ตอบเลย โอเคไหม โอเคนะครับ เราไปดูโจทย์กัน ข้อที่หนึ่งครับผม นี่ดูนะ อันนี้มันเข้าฟอร์มไหนเนี่ย เข้ารูปแบบไหนเอ่ย รูปแบบที่หนึ่งใช่ไหม ที่ข้างล่างเป็นตัวเลข ข้างบนเป็นฟังก์ชันเนาะ อันนี้พี่จะขอใช้วิธีตอบเลยนะครับ ข้างล่างเป็นตัวเลข ข้างบนเป็นฟังก์ชัน ตัวนี้เป็นตัวแปร t นะ ไม่ใช่ตัวแปร x โอเค ก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลของเราก็คือแทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ไส้ แทน x กำลังสองบวกหนึ่งเข้าไป แทนตรง แทนตรงไหน แทนตรงตัวแปร t โอเคไหม ก็กลายเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง แล้วคูณด้วย diff ไส้ของมัน diff ไส้ก็คือ diff x กำลังสองบวกหนึ่ง ก็ สอง x ก็นี่ก็นี่ก็คือคำตอบเลยครับ ก็ตอบตัวนี้เลย โอเคไหมครับ อ่า อันนี้กรณีที่แบบไม่ต้องเขียนวิธีทำละเอียดนะ ก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลแล้วก็ตอบแบบนี้เลย ทีนี้ข้อสองเนี่ย พี่จะลองเขียนวิธีทำให้ดู โอเคไหมครับ เขียนวิธีทำให้ดูนะ อ่า เลื่อนลงมานะครับ ข้อสองมันเข้ารูปแบบไหนเอ่ย ข้างล่างเป็นฟังก์ชัน ข้างบนเป็นฟังก์ชัน มันเข้ารูปแบบพิเศษที่สามใช่ไหม รูปแบบพิเศษที่สามเนี่ย เราต้องแยกอินทิเกรตออกมาก่อน แยกอินทิเกรตออกมาสองตัวบวกกันเนาะ พอยังจำได้ไหม ใครจำไม่ได้เนี่ยกลับไปอ่านนะ โอเค เดี๋ยวพี่จะลองเขียนวิธีทำให้ดูนะครับ ก็อ่ะ ก็จัดรูปฟังก์ชันใหม่ จัดรูปฟังก์ชันใหม่จะได้ว่า อ่า พี่ให้ เอางี้ดีกว่า พี่ให้ตัวนี้เป็น f f ใหญ่ x แล้วกันเนาะ โอเคไหม อ่า ไม่ต้องก็ได้ พี่เขียนไปเลยแล้วกัน ไม่น่ามีปัญหาเลยครับ ก็คือตัว integrate x ถึง สอง x กำลังสาม e กำลัง t กำลังสอง แล้วก็ dt ก็จะ มันต้องแยกก่อนใช่ไหม ต้องแยกก่อน แยกจาก x เนี่ยไปถึงตัวเลขสักตัวเลขหนึ่งที่ทำให้ฟังก์ชันหาค่าได้ อย่างตัวนี้พี่เอาเป็น เป็นหนึ่งก็ได้ ไม่คิดอะไรมากเนาะ integrate x ตั้งแต่ x ถึงหนึ่งของ e กำลัง t กำลังสอง dt แบบนี้ แล้วก็บวก จากหนึ่งไปถึง สอง x กำลังสาม e กำลัง t กำลังสอง dt แบบนี้นะครับ โอเคไหม พอได้แบบนี้แล้วเนาะ ต่อไปเราก็ใส่ diff ใช่ไหมครับ ใส่ diff เนาะ แต่ก่อนใส่ diff เนี่ย เอาพี่ทำไปเลยแล้วกันเนาะ จากเราจำได้ไหมว่าข้างล่างต้องเป็นตัวเลข ข้างบนเป็นฟังก์ชันเนาะ แต่ตัวเนี้ยข้างล่างกับข้างบนมาสลับกันนะพี่ สลับตัวนี้ก่อนแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ โอเคไหมครับ สลับตัวนี้ก่อนแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ มันก็จะมาเข้าฟอร์มนี้เลย ก็เป็น สอง x กำลังสาม e กำลัง t กำลังสอง dt ลบ อินทิเกรตหนึ่งถึง x e กำลัง t กำลังสอง dt อ่า ไม่งงนะ นี่ พี่สลับขอบเขตบนขอบเขตล่างแล้วก็ติดลบข้างมันให้มันเนาะ โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้ อันนี้คือจัดรูปมาก่อน ที่เหลือแล้วก็ใส่ diff ให้มันเนาะ ก็ใส่ diff ไปแล้วก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลตอบเลย dt เนาะ ก็จะเท่ากับ ตัวนี้เราก็ลอกมาอีกรอบนึงก็ได้ e กำลัง t กำลังสอง dt ลบกับ อินทิเกรตหนึ่งถึง x e กำลัง t กำลังสอง dt อ่า ทีแล้วก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลตอบเลยนะครับ ก็คือแทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ไส้แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ไส้อย่างเนี้ยเราเอา สอง x กำลังสามเนี่ยแทนเข้าไปตรงแปะตัวแปร t โอเคไหม ก็จะกลายเป็น e กำลัง สอง x ทั้งหมดกำลังสามทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ แล้วคูณด้วย diff ไส้ของมันก็คือคูณด้วย diff ของ สอง x กำลังสามครับ ก็คูณด้วย หก x กำลังสอง แล้วก็ลบกับแทนเข้าไปแล้วด้วย diff ไส้ก็คือลบ e กำลัง x กำลังสอง diff ไส้ของมันก็คือ diff ได้หนึ่งแบบนี้ อ่า จัดรูปนิดหน่อย มันก็คือ หก x กำลังสอง คูณกับ e กำลังสี่ x กำลังหก ใช่ไหม แล้วก็ลบกับ e กำลัง x กำลังสอง ก็จะตอบตัวนี้เลย ตอบตัวนี้เลยนะ อ่า ลืมเขียนวงเล็บ เขียนวงเล็บให้มันหน่อย อ่า ตอบตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือวิธีการเขียนวิธีทำเนาะ เวลาเราเจอแบบรูปแบบที่สามเนี่ย อ่า เห็นไหม มันเป็นฟังก์ชันกับฟังก์ชันใช่ไหมครับ แล้วก็มี diff ด้วย ก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูล อันดับแรกเนี่ย เราแยกอินทิเกรตก่อน แยกอินทิเกรตก่อน โดยให้ใช้ตัวเลขที่มันอยู่ในโดเมน โอเคไหม แยกอินทิเกรตก่อน ใช้ตัวเลขที่อยู่ในโดเมน ปึ๊บ แล้วก็ตัวปัญหาเนี่ย ไอตัวแรกของเรานี่แหละ เพราะว่ามันต้องให้ตัวเลขอยู่เป็นขอบเขตล่างไง ตัวแปรต้องเป็นขอบเขตบน ก็สลับครับ สลับได้แบบนี้ แล้วก็ใส่ diff เนาะ ใส่ diff ที่เหลือก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลบอกเลย แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ใส่ แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ใส่ ก็ตอบเลยครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้น อันนี้ก็คือวิธีการเขียนวิธีทำนะครับ อย่างข้อสามเนี่ย พี่ก็จะขอตอบเลยโอเคไหมครับ แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ใส่ท่องไว้นะ แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ใส่ อันนี้แทน x กำลังสองเข้าไปทุกตรงที่มี t นะ ก็จะเท่ากับ root x กำลังสองบวกหนึ่งลบกับสองลบสองลบ cos x กำลังสี่เนาะพี่รัดเลยนะ แล้วคูณด้วย diff ไส้ครับ diff ไส้ก็คือ diff x กำลังสอง diff x กำลังสองก็ได้ สอง x อ่าแบบนี้ แล้วก็ลบกับขอบเขตล่างแทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ไส้เนาะ ก็คือ root root x บวกหนึ่งอ่าแล้วก็ สองลบ cos x เนาะเพราะว่า root x กำลังสองก็ได้ x เนาะทีนี้ก็คูณด้วย diff ไส้ครับ ก็คูณด้วย diff root x diff root x ได้อะไรได้หนึ่งส่วนสอง root x เนาะคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง root x โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือคำตอบเลยนะ ก็ตอบตัวนี้เลยโอเคไหมครับ อันนี้ก็คือลัดเลยนะ ก็คือไม่เขียนวิธีทำนะครับ ก็สามารถตอบแบบนี้ได้เลย เรื่องเนี้ยถ้าจะเหนื่อยก็คือเหนื่อยเขียนวิธีทำเฉยๆครับ ถ้าอาจารย์ให้ตอบเลย เราก็ใช้ทฤษฎีตอบไปเลย แทนเข้าไปแล้วคูณด้วย diff ใส่จำไว้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมเลยนะว่าถ้ามันเป็นขอบเขตบนขอบเขตล่างเป็นฟังก์ชันเนี่ย ตรงกลางต้องเป็นลบนะ ตรงกลางต้องเป็นลบ อย่างข้อสี่ครับ ง่ายๆเลยเนี่ย ข้างล่างมันเป็นตัวเลขให้แล้วใช่ไหมขอบเขตล่างเป็นตัวเลขให้แล้ว แล้วก็แทนเข้าไป แล้วก็คูณด้วย diff ใส่เลยครับ ก็จะเป็น cosec หก x คูณด้วย diff ไส้ก็คือ diff หก x เนาะ ก็ได้หกครับ ก็ตอบตัวนี้เลยหก cosec หก x โอเคนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าจบบทที่สามแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีบทที่สี่ด้วยนะ เพราะว่าดูจากตาม syllabus ของน้องๆแล้วเนี่ย อาจารย์เขาสอนฟังก์ชันอดิศัยต่อจากบทที่สามครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอบทที่สี่กัน ก็ยังเป็นพี่คนเดิมนี่แหละนะครับผม ไว้เจอกันครับ